สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตำกระท่อนค่ะมื้อนี้ตำกระท่อน มาค่ะกินแก้ง่วงตำกระท่อนเผ็ดๆค่ะพี่น้องเผ็ดๆเห็นปะค่ะ ตำกระท่อน โอ้ทีทางกับพัน ได้ลงตัวบันไดหรอกค่ะพี่น้องมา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 กินกันเลยตำกระท่อนแก้ง่วงพี่น้อง อืม หายง่วงเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย ตอนซิมกับซิมหน่อยๆก็เลยบ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้องแต่กับซิมก็ว่ามันแซ่บอยู่พี่น้อง แต่พอกินหลายๆไป ส้มกระท่อนห่อๆอีหยังเนาะบัดที่เนี่ย ส้มคักแล้ว กินสองคำนึงเข็ดแขวแล้ว โอ้ย กระท่อนห่อ ห่อส้มมา <laughs> โอ้ยมันส้มพี่น้อง เจ้ากับแซ่บอยู่ หายง่วงโอ้ส้มขนาดเลย กินสามคำเฮียแตกทั้งส้มทั้งเผ็ด ตาย ถามแม่ค้าว่ากระท่อนนี่ยังเนี่ยกระท่อนห่อส้มบ่ผสมหลายดอกหวานแซ่บอยู่พะนะว่า ขนาดข่อยคนบ่กินน้ำตาลแต่ข่อยก็ใส่น้ำตาลไปหลายอยู่เด้เนี่ยพี่น้อง ส้มแต่หายง่วงเลยโอ้ยเบิ่งรถเฮียแตกซัดขนาดข่อยเป็นคนกินเผ็ดกินส้มเด้เนี่ย <laughs> นั่งหัวขวนข่อย อยู่ในบ้านนำกันหมดสามคนมื้อน่ะแต่ว่าเพิ่นอยู่มุมนั้นข่อยอยู่มุมนี้ ฝนคือจั่งสิตกข่อยก็เลยบ่ออกไปนั่งข้างนอกข่อยก็เลยนั่งกินข้างในถึงมันร้อนพร้อม โอ้ย โอ้ยส้ม ทั้งส้มทั้งเผ็ด เบิ่งบักพริกนะย่านเจ้าของบ่เผ็ดหอบใส่บักพริกอ่ะ วางสองกำสามกำพู้นล่ะ <coughs> โอ้ยขอโทษด้วยพี่น้องแต่มันเผ็ด <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะ โอ้ยคันแม่นมื้อนี้ข่อยออกไปนั่งข้างนอกข่อยตายแท้ล่ะ มันเผ็ดแหม นั่งข้างนอกก็สิทั้งเผ็ดทั้งร้อนเนาะ มาเด้อมาเด้อหายง่วงเลย โอ้ตาย ถึงเผ็ดถึงส้ม กระท้อนห่อห่อส้มมาให้ข่อย บ่แม่นห่อหวานเด้อห่อส้มมาให้ข่อย ตอนตำเราซิมมัน ก็ว่ามันได้รสชาติอยู่เนาะ ก็ว่ามันใส่น้ำตาลหลายแล้วถึงใส่เค็มใส่หยังหลายแล้ว โอ้ตายพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งเค็ม ทั้งสมเรื่องของเรื่องอ่ะ มามาพี่น้องแก้ง่วง ตายลิ้นเลียเอาพี่น้องลิ้นเลียเอาแบบว่า ลิ้นเลียก็คือว่า แปลเป็นไทยให้คนที่ไม่เข้าใจ ลิ้นเลียหมายความว่า กลืนลึดน่ะไหม บ่หย่ำกลืนลึดมันเจ็บแขวพี่น้องมันเข็ดแขว งั้นข่อยกินคำนี้ข่อยก็สิพอเลยแล้วพี่น้องข่อยเผ็ดหลาย เฮียแตกเฮียแตน บ่ไหวบ่ไหว มามาพี่น้องแซ่บแซ่บ อันที่จมเนี่ยว่ามันแซ่บได้พี่น้องมันแซ่บอยู่แต่ว่า มันส้มทั้งส้มทั้งเผ็ด เที่ยวหน้าข่อย ต้องใส่น้ำตาลต้องใส่ผงชูรสหลายกว่านี้เพราะว่าข่อยเป็นคนบ่กินหวานข่อยก็เลยบ่กล้าใส่น้ำตาลหลายแล้วข่อยก็ซิมหน่อยเดียวข่อยก็ว่ามันแซ่บแล้ว มันนี่พอเฮามากินเนื้อกินอีหยังมันน้ำกินหลายๆอ่ะมันก็สิเข็ดแขวพี่น้องเข็ดแขว อืม โอ้ย บ่ไหวแล้วพี่น้องแล้วมันสิเป็นภาพที่บ่สวยงามเลยล่ะบัดที่นั่น เอาซ้ำนี่แหละจ้า อ๋อซ้ำนี่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ